เขียนส่งเสร็จแล้วใช่ปะมันมี quest อยู่ในน้ำเห็นปะ
เออน้ำไหน mark ดิ
ในน้ำเลยอะ
เฮ้ยลงก่อนปะเนี่ยลงก่อนปะเนี่ย ต้องลงก่อนแล้วต้องลงก่อนแล้วเนี่ยลงก่อนเลย แล้วก็
คนตรงนี้เยอะมาก
ไล่ยิง ใครมันยิงกันข้างล่าง
เอ้ย
เอ้า
อ๋อ spacebar บ่ทำงาน
มันไปแล้ว
มีคนพยายามขึ้นมานะ อุ้ยไม่ใช่พยายามขึ้นมาอยู่ข้างหลังเนียนเลยนะ เนียนเลยนะเราอะ
ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ไปทำ quest ดีกว่า
เฮ้ย
ไม่รู้มันคือ quest อะไรอะ
มีคนอยู่ข้างนอกอะวิ่งสไลด์อยู่
เฮ้ยมันมีคนอยู่เหรอ
ที่ตรงเนี้ยไหนวะ
โอ้ย
ทันเหรอ
ใครก็ได้ช่วยด้วยบอทลุมอะ
น็อก น็อก
เอ้า mark ผิดอันเหรอ
พิซซ่าเหรอ พิซซ่าเหรอ
เออผู้ใดพุ่ง อ้าวมันพุ่งมาว่ะมันพุ่งแล้ว
<laughs> พุ่งมาก็ฆ่ามันพุ่งมาก็ฆ่ามัน
ว้าวมันพุ่งแล้ว อืม อืมเออ
นี่พุงหมาก็สามตัวดิ
พุ่งมาก็ฆ่า พุ่งมาก็วิ่งใส่เลย ใครว่ายน้ำวะ ไม่ต้องจู ตัวไกลด้วย
นี่ฝั่งนู้น สองตัวเลย
3คน น็อกหนึ่ง ยังน็อกอยู่อ่ะ นี่มีคนเนียนติบไป
แพ้นี่สีฟ้า
เฮ้ย
อุ้ย เขามาฆ่าเขามาอุ้ย อุ้ยนิดเดียว90แล้ว โอ้โหเขาซ้ำก่อน
โอ้ ซ้ำเลยวะ บักกันนี่ซ้ำจัดเลย
มันแอบมามันนั่งแอบมารอยิงคนเดียวเลยไอ้แค่แล้วหยิบปืนมาปืนที่ยังไม่ reload ปืนอื่นก็มีตั้งเยอะ หยิบปืนไม่
อ๋อ
reload นะ
ครับยินดีต้อนรับครับครับยินดีต้อนรับกลับครับ
อะไรวะนั่งเนียนโดดลงมาช็อตกันอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะ quest อะไรอยู่ในน้ำไม่เห็นมีอะไรเลยสมัย
ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
What the fuck
ไอ้เหี้ยทำไมเข้ามา ไม่ได้ มันมีเสียงคนอ่ะ
มันมีอีกไหมเหรอมันน็อกหรือตายเมื่อกี้
น็อกน็อก เอ้ยเมื่อกี้ซ้ำยัง
เมื่อกี้ใครทำเนี่ย
เอ้ยอย่า อ้า
อยู่ไหน
อะไร
อยู่ไหน
เก็บตัว
ตรงศพเลยนะ พุ่งอัดเลยแทน
เอง
อยู่ไหนวะ ข้างบนไปนะ
ยังวิ่งแถวๆนี้แหล้วนั่นเด้
ไปไหนแทนแป๊บนึง วิ่งตามไม่ทันเอาตายเลย
ตาย
ที่ชาร์จเอ้ยที่ชุบ
สู้สู้สู้ฮะผมมาชุบแล้วฮะ
อันนั้นยัง ที่ชุบ reload ยัง
เปิดไปแล้ว ชุบแบตเต็ม พิซซ่าปาร์ตี้ อะไรให้กินด้วยกันบอก ไหนมีคนอยู่แถวนี้ไหม แทน
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
ไหนแทนในเขต มากินดิ ไปกินดิอ่ะ
เอาแต่เกาะเห็ดเต็มแล้วอะ
เอ้ยมันได้เลยอ่ะมันได้แล้วอ่ะเขต มันหายไปแล้ว
แล้วเกาะเต็ม
เฮ้ยปะ
นี่ไงเอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้เลื่อนรถไม่เกาะไม่ลด
พวกเหลืองมันอยู่ไหนเห็นบ่อยู่
ไม่เห็น
ภาคอากาศมันเบิ่งให้แล้วภาคอากาศ
ไหนครับมันปืนสองกระบอก
อ๋อนั่นเด้นั่นเด้
ไหน
อ่าแม่นแม่นตรงไหน
ไป ลุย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 
สีขาวๆน่ะ
กี่คนอ่ะเห็นคนเดียวหรือกี่คน
เห็นมันวิ่งคนเดียวครับ
ตรงเลยนี่
นั่นเด้เฮ้ยหลายคนอยู่หลายคนอยู่หรือเปล่าคนเดียว
โดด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 
ไหนวะ
มองไม่เห็นอ่ะใบไม้บัง เป็นไงวะ
ลงแล้วลงแล้ว
ก็แตกก็แตกก็แตก ไม่โดนหัวต้นไม้
หลังต้นไม้
ชุบปั๊มแล้ว
เลย
เฮ้ยมันหลบเนินได้พอดีเว้ย
ไปกับพี่ไหมโน
พูดมันไปแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วกัน ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยก็มีคนไม่มีกระสุนสู้
แต่ดูถูกใจมากเลย
มีคน
เอา ฮะ รู้ตายไปเลย
เฮ้ยอ้า เอายิงไม่โดนอีก
เรียบร้อย
สแกนดิเออเตะไปหมด
ก็แตกแล้ว
อยู่ในปั๊มอีก
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ใคร
โอ้โห ใครก็ได้ช่วยด้วย เออ ทำไมมันต้องมีคนมาแม่นจัดกันนี่ มันปิงงี้วะ
เรียบร้อย เป็นมันเป็นเวลา
ยิงอัดเต็มตัวเลยไม่คือ damage หยิดเลยหยิดเลย
มันเป็นโลโดนรอบนี้ ไม่มีของครับ ของบ้าไม่มี ของบ้านของบ้า มี ของบ้านของ บ้า
frame rate วันนี้ตก
ของบ้านของบ้า ยังไง200เมตร อย่าท้องอย่าท้อง
ทางไหน
นี่ตรงนี้เลย
ไปฮะ
เอามันไม่พังมันต้นไม้ เออ
เอ้า เป็นปุ๋ยไปละ มีคนอยู่ข้างบน
เออระบอดไม่ว้ามาหาวะ
มีคนยิงบอทมีคนยิงบอทมีคนยิงบอท
นั่นหนึ่ง อัพค่าพลังกัน
ผู้ใดจมอิหยังวะ
อุ้ยมีคนยิงอ่ะ เฮ้ยมีคนคอ
ระบบ
เปาะเปาะ
มีคนยิง
เปาะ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 
อยู่ข้างล่าง
บอทผมไม่ว้ามาหาผม
เดินทางมามันเอากุญแจไปแล้วอ้าวยังไงตรงนี้
ตายเลย
ตอนนี้
กุญแจเปิดข้างล่าง
ฮะเราเอายาทองอีกเปล่าวะ
มีตัวอยู่ตรงเนี้ย
ไปเลย
เป็นเพื่อนสู้ๆครับเดี๋ยวผมเอายาทองให้ฮะ
น้องหนึ่ง ทำไมปืนบั๊กอีกแล้วเนี่ย
จริงฮะ ผมเก็บของของมันดีกว่าฮะ เออนึกว่าเองจะไม่มาไอ้หนุ่ม
เลย
บอท
อ๋อ
ล็อกหนึ่ง
มันอยากกินหอยหรือเปล่าเลยนะ
จริง
หมดเลยใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังยาทองเลยอีกเยอะ
ขอนะครับ จะน็อกเอา
พวกนี้มันถือแต่พิซซ่านี่วะ
ทำ quest
จะทำอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
เอาอย่าท่องอยู่ไหนเอาอยู่นู่นนี่
นี่
แสดงว่านี่พวกนี้มันเปิดห้องข้างล่างไว้ไม่ได้มาเข้ามาเก็บเลย
โอ้ย
เอ้ยในที่สุดก็เจอ ของของข้า
ใครสแกนอ่ะ บอทเกิด ยาทองอยู่ไหนครับ
ของรักของข้า
มาทอง
จะท้องนั่นมาอยู่ตรงมาร์กเยอะ
ใช่
อ๋อลืม
ๆบอทมันเกิดทำไมอ่ะ
เอา quest เขตก็เสร็จแล้วบอกอ๋อยังอ๋อไม่ได้ทำอะไรต่อวะอ๋อช่างมันเถอะ
เออ มันวางมันให้วางนี่มา
แค่วางพิซซ่านี่ถั่วๆเลย
เดี๋ยวหาพิซซ่าก่อน หาพิซซ่าวะเมื่อกี้เห็นตรงนี้เอง
คนปะนะ
เจอพิซซ่าบ้างปะ ไม่ไกลแต่ปะ
คนหรือบอทนะบอทนะ นี่อยู่กับแทน เพิ่งโยนให้แทนนะ ทำไม frame rate ไม่200วะ
เฮ้ย ใครยิงอะไร อ๋อ
บอทหรือเปล่า
บอท
บอทเวียดบอทเหรอ
แล้วบอทเขตมันไม่สู้ไง
กูจะต้องไปฝึกให้บอทเราด้วยเนี่ย
เลสโตรี่คาเมล่าคืออะไรวะเนี่ย
<coughs> ยิงกล่องหรือเปล่า
เออสองอัน โอ้เดอะฟัก
กล่องอยู่นี่ก็มีเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะกล่อง
ไม่รู้
นี่ก็ลองมีฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้
จะหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้ว
ลอง ฮะ มันกี่นาที
ไปยิง
3 วิ
What the fuck
<laughs> นะไม่ถึงที่
มันนานแล้วไงเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อ๋อมันยิงเลยอะ โบ
เราไปไหนต่อวะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยทำไม frame rate มันตกวะเพื่อน
ต้องไปสมัย
เอาไม่ได้
พิซซ่าว่างเกลือนแมปเลยเว้ย
ต่อ
นี่ไงมันขึ้นมาอีกแล้ว แล้วกูจะไปหาจากไหนเจอวะเนี่ย
อืม
กล้องกล้อง
โง่
ไปดูฝั่งนู้นดิ
แล้ว แล้วบอทเดินเข้าไปในนั้นทำไม
ลูกผู้ใดพุ่งอ๋อโอเค
แถวนี้ก็มีไม่เหรอวะไม่มีแฮะเขาออกวงแล้วด้วยโอ้ไม่นะ เอ้ยกลับมานมกลับมา
ไปหาดุกปะหน้าเรา
เฮ้ย เออขาหัก
เฮ้ยดุกอยู่ไกลจังวะ
โอ้โหโดน
มันอยู่ไกลมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังไปละ
เฮ้ยมันอยู่ในวง
ไปหาแล้ว
มันมีตี้หนึ่งตรงเนี้ย มันจะลิงมาบนเนี้ย มีใครเห็นไหมที่มาร์ค
อะไร
นี่
เห็นสองตัวทำไมเห็นสองตัวเอง ขึ้นต้นไม้ดีกว่า
แทนทำอะไรดำน้ำหรือปะการัง
โดดออกแล้วโดดออกแล้ว
เตรียมอาหารแล้วแทน
หลังมาก หลังกันได้
มันอยู่ไหนมึงนี่ปะ
กอดแตกไปหนึ่ง
เอ้ยสแกนหน่อยนมมันอยู่ไหนวะน่ะ
ไปแล้วไปละ
บอดเขตอะมัน
มันอยู่ข้างบนแล้ว
เอ้ยนั่นไง
เห็นตรงไหน
โดนไป190อ่ะตัวสมัย น็อกหนึ่งตัวสมัยน็อก
มีสองอันเลยนมเอเจเย็นดิ ไปไหนอะ
หลังผีว่ะ
ชุบกันอยู่ตรงเนี้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยใครสเมัทวะ
ปัด
มัน
สแมัทสแมัทแล้วสแมัทแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมียาทองด้วย
นี่ไงวิ่งขึ้นมาแล้ว ตัวทำไมโดนไป101อะเนาะ
ใครสแมัทอีกวะ
กูโดนใครเลยวะ
โดนไปอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอ้าว
อ๋อน้ำแข็งกินน้ำแข็งมาเลย
ตายแล้ว ตายแล้ว มันต
ผีอะไรวะนะ
กเขาตาย ใช่ไหมมันตายแล้วใช่ไหมมันตกเขาตายเมื่อกี้
ซื้อแป๊บ
เฮ้ยขอสเมัทบ้างสิ
มี สเมัทวะ
เอาไป
ยังไม่ได้ใช้เลย
มียาทอง
ค่อยเล่นตามนะ ไอ้เราต้องกลับไป เราต้องกลับไป
อ๋อกระเป๋าอีกเป็นอ๋อนี่
โอ้ยวงไปนู่นเลยเหรอ
มีก ระเป๋า
ใช่ เราต้องกลับไป
อ๋อของคุณมีภูมิเบิดวะ
จะได้สเมัทใส่หน้าใครไหม
ว่า
หรือมันรวม damage ของ กำแพงด้วยวะสิ่งก่อสร้างด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
หรือคนล้วนๆ
มา คนล้วนๆ เอาสบายมาคนเดียวเลยดีกว่า
แป๊บนึงนะอยากได้พื้นที่อันติมาก
ไม่มีอยู่ข้างบน
<laughs> อยากได้พื้นที่สมัย
เนี่ย มันมีซ้ายขวาเลยอ่ะ นี่กันนี่กันนี่กัน
นี่บอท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 
ตรงนี้มีอะไรดีเนาะ
ยิงกันอยู่ตรงเนี้ย
วอข้างหน้า
อยู่ไกลหนึ่ง
ดูเดือดมาก
วู้ฮู้ มีกันไม่พักเลย
ยิงกันไม่มา
เออแต่แม่แล้ว
รู้ป่ะเลยเหรอ
น็อกหนึ่ง
ใครยิงสมัยกัน
ผมไม่ยิงเองหรอกฮะผมใช้กระเป๋า
เหลืออีกเหลือที่หนึ่ง
ก็หรอ
เหลืออีกที่หนึ่งยังมีอีกที่ใหม่อีก
นี่มันอยู่ฝั่งนี้เลย
นั่นน่ะ สีแดงๆ
ตายหมดแล้ว
เอ้า
เอ้า
ยิงนัดเดียวเอง
เหงา
ตอนนี้ นั่นน่ะ
ฮะ
59 29
มองไม่เห็น
ก่อแตก
อ๋อ
เราเดินลงมา
โอเคอยากไปอันตีใส่มัน
ก็ไปอยู่ดีนี่หว่าใช่ปะ
มันกี่คนอะอ๋อนั่นเหรอ
นี่เป็นนี้
ของใครวะ
โอ้ยตัวนี้
คอสแมสได้ไหม คอสแมสได้ไหม
แมส สแมส สแมส
หมดยังเดี๋ยวเอ๋อมันก็น็อกแล้วนี่
ใช่
อ้าวแล้วอีกคนอะ เฮ้ยเสียงเท้า ในตึก ตึกก็ตึก
กดเลยสแมัชในตึกเลยกว้างอยู่เนี่ย
หมดแล้วอะ หมดแล้วอะสแมัชไปวิ่งเล่นกับมันก่อน <laughs>
สู่ความว่าง
จะกระโดดหลบไปไหนล่ะ
ไปโอ้
21 5,000 อ๋อ ทำไมเมื่อกี้สแมัชไป